สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกันกับครัวแล้วแต่อยาก by แม่อันดาคือเก่าคือเดิมนะจ้า มื้อนี้แม่อันดาขอนำเสนอเมนู อู๋กุ้งฝอยกับปลาน้อย หรือว่าเอิ้นอีกชื่อหนึ่งว่าหมกหม้อกุ้งฝอยกับปลาน้อย เฮาก็สิไปเบิ่งขั้นตอนในการเฮ็ดกันเลยค่ะ วัตถุดิบที่เฮาสิใช้ก็สิมี กุ้งกับปลาน้อย บักพริกอ่อน บักพริกสด หอมแดง กระเทียม ตะไคร้ ต้นหอม ใบกะเพรา ใบบักขามอ่อน ผงปรุงรสหรือว่ารสดี เกลือ ผงชูรส น้ำปลาร้า แล้วก็น้ำปลาเนาะค่ะ ก่อนอื่นเลยนั้นแม่อันดาก็สิเอาวัตถุดิบที่เฮาเตรียมไว้ทุกสิ่งทุกอย่างไปล้างน้ำให้มันสะอาด หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิเอาตะไคร้มาซอยเตรียมไว้ สำหรับตะไคร้ที่แม่อันดาสิใช้มื้อนี้แม่อันดาก็สิใช้ทั้งหมดประมาณต้นหนึ่ง เฮาก็จะใช้เป็นตะไคร้หยวกเนาะค่ะพี่น้อง การซอยนี่แม่อันดาก็สิซอยให้มันเป็นชิ้นน้อยๆตามที่เฮาต้องการ มันจะได้ตำง่าย หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิเอาต้นหอมมาหั่นเตรียมไว้ สำหรับต้นหอมที่แม่อันดาสิใช้มื้อนี้แม่อันดาก็สิใช้ทั้งเบิดประมาณสองต้น หลังจากนั้นเฮาก็สิไปตำพริกแกงกันเลยค่ะ แม่อันดาก็สิเอาบักพริกสด หอมแดง กับกระเทียมที่เฮาปอกเปลือกล้างน้ำไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วใส่ลงไป แล้วก็ตามด้วยตะไคร้ที่เฮาซอยไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไป แล้วก็ตามด้วยเกลือจักหน่อยหนึ่ง หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิตำส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างให้มันแหลกเข้ากัน พอแต่ว่าเฮาตำพริกแกงเสร็จแล้ว ต่อไปเฮาก็สิไปเริ่มเฮ็ดหมกหม้อกันเลยเนาะค่ะ แม่อันดาก็สิเอากุ้งฝอยกับปลาน้อยที่เฮาล้างน้ำเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไปในหม้อ หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิเอาพริกแกงที่เฮาตำไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไป พอแต่ว่าเฮาใส่พริกแกงเสร็จแล้ว ต่อไปแม่อันดาก็สิใส่น้ำล้างครกลงไปจักหน่อยหนึ่ง หลังจากนั้นเฮาก็สิปรุงรสด้วยผงปรุงรสหรือว่ารสดี สำหรับรสดีอันนี้คันแม่นว่าพี่น้องผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่ก็ได้เด้อค่ะ แล้วต่อไปแม่อันดาก็สิใส่น้ำปลาลงไปจักหน่อยหนึ่ง แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาร้าประมาณค่อนทัพพี หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิใส่ผงชูรสลงไปประมาณ 1 ช้อนชา เสร็จแล้วแม่อันดาก็สิคนส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเข้ากัน พอแต่ว่าส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว ต่อไปแม่อันดาก็สิใส่ลูกโดดลงไป แล้วก็ตามด้วยใบกะเพรา ใบบักขามอ่อน แล้วก็ต้นหอมที่เฮาหั่นเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไป หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิคนให้มันเข้ากันจักหน่อยหนึ่ง พอแต่ว่าเฮาปรุงรสเสร็จแล้ว ต่อไปแม่อันดาก็สิเอาหม้อขึ้นค้างไฟ หลังจากนั้นเฮาก็สิปิดฝาถิ่มไว้ถ้าให้กุ้งกับปลาน้อยของเฮาสุก สำหรับการเฮ็ดอู๋กุ้งฝอยหรือว่าหมกหม้อกุ้งฝอยนั่น แม่อันดาก็จะใช้เวลาในการหมกถิ่มไว้ประมาณ 5 ถึง 10 นาที พอแต่ว่ากุ้งของเฮาเปลี่ยนสีแล้ว ปลาน้อยของเฮาก็สุกเรียบร้อยแล้ว ต่อไปแม่อันดาก็สิซิมรสเบิ่ง คันแม่นว่าพอดีแล้วเฮาก็สิปิดแก๊สแล้วก็ตักพร้อมเสิร์ฟได้เลยเนาะจ้า เป็นจั่งใดแน่ค่ะพี่น้อง เมนูมื้อนี้เป็นตาแซ่บบ่จ้า สำหรับคลิปมื้อนี้แม่อันดาก็ขอจบไว้แต่เพียงส่ำนี้ซะก่อน จั่งค่อยพ้อกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สุดท้ายนี้แม่อันดาก็ขอฝากพี่น้อง ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ซอยเป็นกำลังใจให้แม่อันดาแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ